ครับก็ขอนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีกับพี่น้องและก็ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับกับผมนะครับขวัญชัยซาวด์นะครับ ก็ตามที่ได้สัญญาไว้นะครับว่า ผมจะมาเขาเรียกว่า มาแจกนะครับแจกและพร้อม ติดตั้งให้ดูนะครับคือเป็นโปรแกรมตัวนี้ครับ โปรแกรม ที่เมาส์ผมชี้นะครับให้พี่น้องหรือ F และ FC นะครับดูนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นSoundForge นะครับ SoundForge Pro เวอร์ชันเขา Pro 10 นะครับเวอร์ชัน10 นะครับ ตัวนี้ใช้ดีมากครับที่ผม แนะนำให้คลิป ก่อนหน้านะครับ คือตัวโปรแกรมนะครับผมได้ทำการลบทิ้งไปแล้วล่ะนะฮะได้ลบทิ้งไปนะครับวันนี้ก็ อาจจะ แนะนำแล้วก็ ติดตั้ง ให้พี่น้องแล้วก็ FC นะครับทุกท่านดูเลยนะครับเราติดตั้งพร้อมกันเลยนะครับ ส่วนไฟล์นะครับส่วนไฟล์ให้ท่านเข้าไปดาวน์โหลดก่อนนะครับดาวน์โหลดตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับผมเปิดให้ดู นี่นะฮะ มันจะเป็นSoundForge Pro นะครับ Pro 10 นะครับ อยู่ ไฟล์เขาอยู่130กว่าเมกนะครับก็ไม่ใหญ่มากนะครับคิดว่า พี่น้องแล้วก็ FC หลายท่านอาจจะ ดาวน์โหลดสบายอยู่นะครับเข้าไฟล์ไม่ใหญ่นะครับ ก็เป็นไฟล์เว็บเมกานะครับเข้าไปดาวน์โหลดกันได้นะครับถ้าติดขัดดาวน์โหลดยังไงหรือ ลิงก์มันเสียยังไงก็ แจ้ง หรือ คอมเมนต์ ใต้ล่าง YouTube นะครับเดี๋ยวผมจะ นำไปแปะให้นะครับถ้าลิงก์เสียยังไงนะครับถ้าดาวน์โหลดผ่านยังไงก็ นำไปติดตั้งนะครับโทษทีนะครับติดตั้งตามคลิป ที่ผมได้ทำให้ พี่น้อง FC ดูตอนนี้นะครับ แล้วก็ก่อนผมจะไปติดตั้งนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู ตรงคลิปที่ผมทำการแซมเสียงกลองแบบละเอียดมากนะครับให้ พี่น้อง FC ได้ดูอีก ทีหนึ่งนะครับพอดีว่า FC นะครับท่านได้ ผมเรียกว่าท่านขอ เป็นตารางหางเสียงนะครับคือหลายท่านก็อาจมีหลายท่านอาจจะไม่มีนะครับหลายท่านอาจจะไม่มีเดี๋ยวผมจะทำคลิปหนึ่งนะครับ แล้วผมจะนำไปแปะแล้วผมจะแจกให้นะครับแจกกัน ให้กับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับนำไป เขาเรียกว่านำไปใช้กันนะครับไปปรับแต่งกันนะครับหางเสียงกลองอะไรพวกนี้นะครับรวมทั้งชุดกลอง overhead อะไรพวกนี้นะครับ น่าจะเป็นท่าน ย้วยนะครับย้วยชูดำนะครับท่านก็ได้ คอมเมนต์มานะครับ บอกว่าขอบคุณครับอาจารย์ อยากได้เอกสารปรับหางเสียงครับ นะครับผมก็ได้ คอมเมนต์ตอบกลับไปนะครับบอกว่าไว้ยังไงผมจะทำคลิป นะครับพร้อมแจกให้อีกทีหนึ่งนะครับก็ เดี๋ยวสัญญาไว้ผมจะมาทำคลิปแจกให้แน่นอนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอปิดตรงนี้ไปนะครับปิดตรงนี้ไป นะครับ ก็ FC หลายท่านก็คอมเมนต์มายังไงผมก็จะพยายามตอบให้ ได้มากที่สุดนะครับ สมมุติว่าพี่น้อง แล้วก็ FC นะครับพากันดาวน์โหลดมาเสร็จเรียบร้อยนะครับดาวน์โหลดมาเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวผมยุบหน้าต่างตรงนี้ไปก่อนนะครับผมจะยุบไปก่อน พอดาวน์โหลดมาเสร็จเนี่ยไฟล์เขาผมจะบีบอัดไว้แบบนี้นะครับ ให้พี่น้องท่านแตกไฟล์นะครับคลิกขวาแตกไฟล์ นะครับ ถ้าหลายท่านอาจจะคลิก ไม่เป็นนะครับคลิกไม่เป็น หลายท่านเป็น ก็สบายครับคลิกแตกไฟล์แป๊บหนึ่งนะครับ พอหลายท่านไม่เป็นก็ทำตามผมนะครับให้คลิกแบบนี้นะครับคลิกขวาแบบนี้นะครับ ของผมเป็นWindows 11 นะครับ 11ของแท้นะครับไม่ใช่ของปลอมนะครับเป็นของแท้คีย์แท้เลยนะครับผมซื้อลิขสิทธิ์เข้ามาซื้อแผ่นเข้ามานะครับ ไม่ใช่ซื้อแผ่นนะครับโทษที ผมซื้อ เขาเรียกว่าเป็น กล่องนะครับเป็นกล่องผลิตภัณฑ์เขาเลยนะครับเป็น USB เข้ามานะครับ ซื้อมาลงเป็นของแท้เลยนะครับสบายใจกว่านะครับ ถ้าเป็น Windows 10 เนี่ยเวลาเราคลิกขึ้นมาเนี่ยมันจะขึ้นเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็น option แบบนี้ให้เลยนะครับแต่ Windows 11 เนี่ยจะคลิกแล้วมันจะมีครับว่า Show more option เนี่ยนะครับ คลิกแบบนี้ให้มาคำว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็ว่า เขาจะระบุว่าแตกไฟล์ที่นี่นะครับนะตรงนี้นะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็น่าจะเป็น extra here อะไรประมาณนี้นะครับนะ ก็คลิกแตกไฟล์นะครับ พอคลิกแตกไฟล์เสร็จก็จะได้โฟลเดอร์แบบนี้นะครับให้ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ ถ้าพี่น้อง FC ทุกท่านไม่ปิดนะครับ ผมกำลังจะอธิบายให้ อยู่พอดีนะครับเขาได้แจ้งเตือนมาเลยครับ โปรแกรมฆ่าไวรัสในตัว Windows 10 หรือ Windows 11 เนี่ยเขาฉลาดมากครับ เจอปุ๊บนี่เขาลบทันทีเลยครับ เนี่ย ผมมีสูตรเด็ดอีกสูตรหนึ่งนะครับ ผมต้องบีบคีย์ไว้นะครับถ้าผมไม่บีบคีย์ไว้นี่ พี่น้อง FC นี่วาย จาน ผมดาวน์โหลดมาแล้วอ่ะ ไม่มีแล้วไวรัสฆ่าไปแล้วนะครับลงไม่ได้เลยจานทีนี้ทำยังไงครับมีปัญหาตามมาอีกผมก็ต้องได้ เขาเรียกว่าได้ทำคลิปเพิ่มให้พี่น้องแล้วก็ FC อีกนะครับเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ เขาตรวจจับแล้วนะครับไม่เป็นไรเราลบไปนะครับลบไปเพราะเรายังมีตัวนี้อยู่นะครับผมลบไปก่อนนะครับไม่เป็นไร ให้ลบไหมเขาลบไม่ได้เขาบอกว่ายังลบไม่ได้นะครับ มันติดขัดตรงที่ โปรแกรมเขานะครับโปรแกรมเขาฉลาดนะครับเขากักตัวกักไว้ก่อนครับกักไม่ให้ลบแล้วกักไม่ให้ทำงานนะครับ พี่น้อง FC ทุกท่านโหลดมาแบบนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวผม อธิบายแป๊บหนึ่งก่อนติดตั้งนะครับคลิปยาวหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อให้พี่น้อง FC ติดตั้งอย่างถูกต้องแล้วก็นำไปใช้ได้ผลนะครับ ก่อนที่จะมาแตกไฟล์ตัวนี้นะครับ มาปิด เขาเรียกว่าปิด แอนตี้ไวรัสก่อนนะครับโปรแกรมป้องกันไวรัสของเขานี่แหละคลิกขึ้นมาเลยนะครับ แล้วมาคำว่า เนี่ยนะป้องกันไวรัสและภัยคุกคามนี่นะฮะมาตรงนี้นะครับ แล้วมาคำว่าตั้งค่าตรงนี้นะครับจากการตั้งค่า บางท่านอาจจะปิด2ตัวนะครับบางท่านปิด3ตัวผมไม่อนุญาตนะครับยังไงผมก็ไม่อนุญาตให้ปิด2ตัว3ตัวผมแนะนำอนุญาตให้ แนะนำให้ปิดทั้งหมดเลยนะครับปิดทั้งหมดเลย ที่ปิดทั้งหมดเพราะอะไรนะครับบางครั้งเนี่ยเห็นไหมฮะท่านดูนะครับป้องกันการแก้ไขข้อมูลประสงค์ร้ายอะไรพวกนี้นะ ถ้าเราไม่ปิดนะครับเสร็จเลยนะครับติดตั้งไม่ผ่านครับ เดี๋ยวก็จะคอมเมนต์นะอาจารย์ผมติดตั้งไม่ผ่านครับทำไงครับนี่แหละฮะอ้าวปิดตามผมทำตามผมนะครับพี่น้องหรือ FC ท่านไหนไม่เข้าใจให้ทำตามผมนี่ ท่านติดตั้งได้ 100% ครับพร้อมใช้งานแน่นอนมา ไม่พูดพร่ำทำเพลงมากครับ มาผมพาทำจัดไปนะครับปิด1กดเยสไปนะครับปิด2ปิด3ปิด4นะครับปิดไปก่อนนะครับเขาแจ้งเตือนมาแบบนี้ก็ ไม่ต้องซีเรียสครับไม่ต้องซีเรียสปิดไปก่อนไม่ต้องซีเรียสครับ เราปิดทั้งหมดแล้วนะครับยุบหน้าต่างลงไปก่อนจะปิดโปรแกรมเขานะครับยุบหน้าต่างไปนะครับ ตอนนี้เราก็ เขาเรียกว่าต่อเน็ตไว้อยู่นะครับ ก็ อันตรายนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร ทีนี้ มาตรงนี้ละนะฮะมาตรงนี้ ก็ลบได้เลยนะครับลบได้เลยทีนี้ ผมจะลบไปลบได้ไหม เขาก็ยังแจ้งเตือนบอกว่าลบยังไม่ได้นะครับเพราะเขากักไว้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยไปลบทีหลังก็ได้ไม่มีปัญหาครับ พี่น้อง FC หลายท่าน แตกไฟล์แบบนี้ถ้าเจอแบบนี้นะครับมันไม่ทันนะครับไม่ทันปิดโปรแกรมฆ่าไวรัสที่ผมได้แนะนำให้นะครับผมบอกไม่ทันนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับแตกไฟล์ซ้ำเลยนะครับ คลิกขวาแล้วแตกไฟล์ซ้ำเลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะขึ้นมานะครับ ก็ refresh แป๊บหนึ่ง เขามาไหม แตกไฟล์สักครู่นะครับแตกไฟล์สักครู่ Yes ออกเลยนะครับเขาขึ้นมาไหมนะครับเดี๋ยวผมขอ refresh แป๊บหนึ่งเขาขึ้นมาไหมเขายังไม่ขึ้นครับ อ๋อขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเพียงแต่ว่า โปรแกรมเขากักไฟล์ไว้เฉยนะครับเขากักเขาปิดบังไม่ให้เห็นตัวคีย์นี่นะฮะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาคลิกขวาแล้ว run administrator ต่อนะครับ ทีนี้ อย่าดับเบิลคลิกนะครับ พี่น้อง FC หลายท่าน มาแล้วอาจารย์แจกให้แล้วทีนี้ดับเบิลคลิกติดตั้งมาเลยอย่านะครับอย่าดับเบิลคลิกนะครับให้คลิกขวาแล้วมา run admin ตัวนี้ครับ administrator ครับแล้วกด yes ไปนะครับ ปล่อยให้เขาติดตั้งนะครับแล้วกดโอเคนะครับ แล้วกด next ไปครับ ตรงนี้ให้กด I ตัวนี้นะครับ I have ตัวนี้นะครับ ผมภาษาอังกฤษผมก็ไม่เก่งเหมือนกันนะครับก็พอตามเข้าใจนะครับ บอกว่าเรามี license นี้นะฮะเนี่ยคำว่า license เนี่ย next ไปครับ ตรงนี้ท่านไม่ต้องไปแก้ไขนะครับ ไม่ต้องไปแก้ไขเขานะครับ ปล่อยให้เขาทำเป็นค่า default ของเขานะครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่ key ใส่แคกนะครับ กด next ไปนะครับ แล้วอย่าเพิ่งกด install นะครับ ให้มากดตรงนี้นะครับกด install ชัก น่าจะเป็น shortcut นะครับ shortcut ก็คือเนี่ยครับไอคอนของเขาเนี่ยไอคอนที่เราจะให้เขามาโชว์หน้าจอหน้าเดสก์ท็อปเราเนี่ยนะครับ กด install ครับ รอสักครู่ครับ ปล่อยให้เขาติดตั้งก่อนนะครับ ก็โปรแกรมตัวนี้ผมใช้มานานครับ ผมใช้มานาน ผมใช้มาเกือบ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะ10กว่าปีขึ้นนะครับ ตัวนี้ผมใช้มานาน ดีมากครับ ตัวนี้ดีมาก Finish ไปครับ finish ไป ทีนี้ อย่าเพิ่งมาเปิดโปรแกรมตัวนี้นะครับ ผมขอห้ามไว้ก่อน ห้ามพี่น้องและ FC ก่อน อย่าเพิ่งมาเปิดนะครับ อย่าเพิ่งเปิด เดี๋ยวถ้าเปิดเดี๋ยวมันจะ error นะครับ เดี๋ยวงานเข้าเลยนะครับ ต้องมาล้าง แบบเขาเรียกว่า ลบธรรมดาไม่หายครับ ลบธรรมดาเวลาติดตั้งไป error เหมือนเดิมครับ ผมเคยทำแล้วนะครับ ไม่หาย ลบต้องลบแบบถอนรากถอนโคนออกไปจริงๆครับ ถึงจะหายนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงมา เอาตัวนี้เด้งมาแล้วนะครับ เด้งมาแล้ว เดี๋ยวผมจะ run key ตัวนี้ขึ้นมานี่ เสียงมันจะดังนะครับ เดี๋ยวผมจะลดเสียง ก็พี่น้อง FC ท่านไหนถ้าใช้เขาเรียกว่าใช้ Windows 10 เขาจะคลิกแล้วมันจะเป็นคลิกขวาตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นมาแล้วเป็นOpen Volume Mixer นี่แหละ แล้วก็ถ้าเสียงเขาดังนะครับ มันจะโชว์ไอคอนขึ้นมาให้ท่านลดเสียงลงนะครับ เสียงมันดังนะครับ เดี๋ยวผมจะ คลิกขึ้นมาก่อนนะครับ Run Admin นะครับอย่า double click นะครับ ให้คลิกขวา Run Admin นี่นะฮะ คลิกขวาแล้วมา Run Administrator ตัวนี้นะฮะ ต้องย้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ถ้าผมไม่ย้ำเดี๋ยวจะงานเข้านะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ถ้าผมไม่ลดนี่ ถ้าเร่งมันจะดังนะครับ ถ้าผมไม่ลดนี่ ผมต้องลดนะครับ ลดเสียงลงนะครับ ทีนี้ พอลดเสียงลงแบบนี้นะครับ เสียงเขาหายนะครับ เสียงเขาหายก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ เราจะ paste นะครับ เราจะ paste เลือกเวอร์ชันนะครับ เป็น เวอร์ชัน9อยู่นะครับ ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน9เราจะเลือกเป็นเวอร์ชัน10นะครับ เวอร์ชัน10 ตัวนี้นะครับ คลิกไปนะครับ ทีนี้ เราจะไปเขาเรียกว่าเราจะไป paste ของเขานะครับ ไป paste นะครับ กด paste นะครับ กด paste ตรงนี้นะครับ ที่เมาส์ผมชี้อยู่ตรงนี้นะครับ คลิกไปนะครับ คลิกไป คลิกขึ้นมานะครับ ทีนี้มันจะโชว์หน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้ท่านทำตามผมนะครับให้ท่านทำตามผม แล้ว เดี๋ยวจะไปค้นหานะครับค้นหาโปรแกรม ในตัวนี้นะครับในตัวนี้แหละที่เมาส์ผม คลิกให้ดูนะครับเขาอยู่โปรแกรมไดซีนะครับโปรแกรมไฟล์นะครับ 86x ตัวนี้นะครับ ให้เราคลิก หน้า หมายเครื่องหมายลูกศรเขานะครับเครื่องหมายลูกศรข้างหน้า นะครับ อย่าไปติดตั้งที่อื่นนะครับให้ทำตามผมนะครับพี่น้องท่านไหนไม่เข้าใจให้ทำตามผมนะครับ เวลาถ้าไปติดตั้งที่อื่นนี่เปิดโปรแกรมขึ้นมา error เหมือนเดิมใช้ไม่ได้เลยนะครับเป็นอย่างนี้นะครับอ้าว ทีนี้ คลิกนะครับตรง 86x เลยนะครับคลิกเลยนะครับคลิกเลย แล้วเลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมา เลื่อนลงมา เลื่อนลงมามาเจอนี่ครับโซนี่เนี่ยชื่อโปรแกรมเขานะครับโซนี่คลิกนะครับเสร็จนะครับแล้วมา เลื่อนลงมาอีกนะครับแล้วมาคลิกตรงคำว่า SoundForge Pro 10ตัวนี้นะครับติ๊กครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้มาติ๊กข้างบนนะครับมันจะขึ้นเป็นรูปสีฟ้านะครับเป็นรูปสีฟ้าแบบนี้แหละฟ้าอ่อนแบบนี้แหละนะครับติ๊กตรงนี้นะครับอย่าไปติ๊กตรงอื่นนะครับติ๊กตรงอื่นไม่ได้นะครับให้ทำตามผมนะครับ แล้วคลิกแล้วเราจะ paste เขานะครับให้คลิกโอเคนะครับ กดโอเคไปนะครับเขาจะ paste ให้นะครับ เขาจะ paste ให้แบบนี้นะครับแล้วคลิกโอเคนะครับตรงนี้เขาบอกเรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะ ไป paste ตรง key เขานะครับ กดโอเคไปนะครับ ทีนี้ ให้เรา ดูตรง key ไว้นะครับดูตรง key ไว้ key ที่เราจะ crack เขานะครับจะ crack เขาจะทำให้เขาเป็นตัวเต็มนะครับ อย่าปิดโปรแกรมตัวนี้อย่าปิดโปรแกรมอย่าปิด ตัว serial key ตัวนี้นะครับห้ามปิดนะครับถ้าปิดนี่ error นะครับหรือใช้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะล้มนะครับเดี๋ยวติดตั้งใหม่เสียเวลานานนะครับ ผมแนะนำให้อย่าปิดนะครับอย่าปิดจนกว่าเราจะเสร็จเรียบร้อยถึงจะปิดนะครับ double click มาครับ Run Administrator นะครับ ให้กด Run Administrator อย่างเดียวนะครับอย่าไปกด Open นะครับกด Open นี้เสร็จเลยนะครับเดี๋ยว Error งานเข้าอีกนะครับ ผมไม่แนะนำนะครับผมไม่อนุญาตให้ทำนะครับ ขึ้นมาแบบนี้นะครับให้เรากด next ไปก่อนนะครับกด next ไปก่อน ทีนี้มันขึ้นมาแบบนี้เนี่ยเห็นไหมฮะรหัส 164xxx อะไรประมาณนี้เนี่ย ให้เรามามองหาตัวนี้ครับนี่ serial number ของเขานี่164นี่แหละนะฮะให้เรา copy มานะครับตัวนี้ copy ได้ไม่เป็นไรนะครับแล้ววางครับ แล้วกด next ไปนะครับ ตัวนี้เราจะเลือก ไม่ออนไลน์นะครับเราจะไม่เลือก register แบบออนไลน์เราจะเลือกแบบในคอมของเรานะครับแล้วกด next ไปนะครับ กด next ไปนะครับ ทีนี้มันขึ้นเป็นแบบนี้เนี่ยนะฮะขึ้นเป็นแบบนี้ ชื่อเนี่ย ให้พี่น้องท่านใส่ชื่ออะไรก็ได้นะครับชื่อของท่านก็ได้แล้วก็ใส่นามสกุล ใส่นามสกุลเรียบร้อยนะครับ ผมจะตั้งนะครับผมจะตั้งเป็น ชื่อ แบบที่ผมถนัดนี่แหละนะครับ ตั้งไป นะครับ เป็น gaming นี่แหละฮะ gaming โทษทีครับโทษทีโอ้ gaming ครับ แบบนี้ก็ นามสกุลก็เอาเป็น ทับก็ได้ครับ แบบนี้ก็ได้ครับแต่ตรงนี้ให้ท่านใส่อีเมลนะครับ ตรงอีเมลตัวนี้ ให้ใส่อีเมล อะไรก็ได้ครับอีเมลอะไรของท่านอะไรก็ได้ครับ แต่ต่อท้ายต้องมี gmail.com นะครับ หลังจากนั้นมาตรงนี้ครับ choice ตรงนี้เป็น เลือกประเทศนะครับประเทศที่เราอยู่นะครับให้เราเลือกเป็นประเทศไทยนะครับ ช่อง เสร็จเรียบร้อยพวกนี้ เป็นประเทศไทยเสร็จช่องพวกนี้ไม่ต้องใส่อะไรนะครับไม่ต้องกรอกอะไรนะครับ เดี๋ยวให้มาติ๊กช่องติ๊กถูกข้างล่างนี้นะครับแล้วเน็กไปนะครับ ทีนี้มันแจ้งหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะครับ เขาจะแจ้งเตือนว่าจะให้ ไฟล์ที่ register เนี่ย เซฟไปตรงไหนนะครับเซฟไปตรงไหนก็ ให้เซฟไว้ตรงไอ้ document ก็ได้นะครับแต่ว่า ของผมนี่ ผมได้ทำการใส่ไปแล้วมันจะไปซ้ำกันนะครับ ผมเลยจะเอาไว้หน้าเดสก์ท็อปนะครับแต่ว่าพี่น้อง FC ถ้า ยังไม่เคยติดตั้งเนี่ยเขาจะขึ้นมาแบบนี้ก็เซฟไปตรงนี้ก็ได้ครับไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร ทีนี้ผมจะไว้หน้าเดสก์ท็อปนะครับผมทำเป็นตัวอย่างให้นะครับไว้หน้าเดสก์ท็อป ก็ ถ้าพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับเซฟไว้ตรงหน้า My Doc เขาจะอยู่หน้า My Doc นี้นะครับแต่ว่าผมเซฟไว้ในหน้าเดสก์ท็อปครับกดเซฟไป แล้วกด next ไปนะครับทีนี้มันขึ้นมาแบบนี้เนี่ยนะฮะเราจะไปเอาคีย์มาใส่ตัวนี้แหละนะครับเพื่อจะให้เขาทำงานได้นะครับก็คือคีย์ข้างล่างนี้นะฮะ คีย์ข้างล่างนี้ให้ก๊อปมาทั้งหมดเลยนะฮะ Copy กด Ctrl C Ctrl C นะครับ Copy นะครับ Ctrl แล้วก็ C นะครับนะเขาจะก๊อปให้นะครับ อย่าไป Copy แบบคัดลอกแบบเราคลิกขวาคลิกเมาส์เนี่ยอย่าไปทำนะครับเดี๋ยวจะไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวจะมีปัญหาตามมานะครับคือ ที่ผมแนะนำให้คือผมเคยทำแล้วแหละไม่ผ่านนะครับไม่ผ่าน ให้ลากคลุมดำทั้งหมดนะครับลากคลุมดำทั้งหมดอย่ามาลากไอ้ตรง หน้าเลข8แล้วทิ้ง C ไว้อย่านะครับไม่งั้นไม่ผ่านเหมือนกันนะครับ ให้ลากคลุมทั้งหมดเลยนะครับ ลากคลุมทั้งหมดเลยนะครับลากคลุมมาให้เป็นสีน้ำเงินแถบสีน้ำเงินเต็มเลยนะครับแถบสีน้ำเงินแล้วเรากด Ctrl C นะครับ Ctrl C เป็น Copy นะครับ แล้วเราจะเอาไปวางนะครับ เวลาเอาไปวางท่าน กด Ctrl V นะครับเวลาวางนะครับมาคลิกก่อนนะครับมาคลิกตรงนี้ให้มันเด้งมัน กระพริบแบบนี้กด Ctrl V นะครับวางนะครับ พอวางเสร็จที่นี้ก็ เราก็กด finish ไปเลยนะครับ finish ได้นะครับกด finish ได้นะครับเขาก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ รอแป๊บหนึ่งตัวนี้ก็ปิดไปเลยครับปิดไปเลยนะครับปิดไปเลย นี่นะครับ ก็ขึ้นมาแล้วรอเขาสักครู่ครับ ทีนี้ติดตั้งเป็นอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวรอเขาแป๊บหนึ่งครับ รอเขาแป๊บหนึ่ง เขาขึ้นมาแล้วนะครับ นี่แหละในการติดตั้งที่ถูกต้องและก็ถูกวิธีที่สุดนะครับ ทีนี้ผมจะนำเสียงคาเบลที่ผม ทำไว้ตั้งแต่คลิปก่อนนะครับผมจะเก็บไว้อยู่นะครับเก็บเสียงตัวเดิมนี่แหละเอามาทำให้พี่น้องซีดูอีกรอบหนึ่งนะครับเปิดขึ้นมา เปิดคาเบลนะครับ double click ไปนะครับนี่ถ้ามันเป็นหน้าต่างนี้เอาอาจารย์ทำไมไม่เต็มนี่คลิกตรงนี้ครับ ให้มันเต็มเลยแบบนี้นะครับ ลองเล่นดู อ๋อเสียงผมไม่ได้เร่งเสียงตรงนี้นะครับโทษที ผมก็อยู่ประมาณ80นี่แหละ ลองดูฮะลองดู เห็นไหมฮะ ทีนี้ หลายท่านนะครับหลายท่านงงครับอาจารย์ ผมก็ทำตามคลิปอาจารย์ทำไมไม่ได้แบบนี้นะครับทุกทีที่คลิปก่อนที่อาจารย์ทำมันจะตีแป๊ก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 ให้เลยเนี่ยมากดตรงนี้ครับกดตรงนี้นี่ ตรงคำว่า loop นี่ครับ loop playback นี่นะครับ กด loop นะครับกดเลยครับเนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ย สมมุติว่า แบบนี้นะครับ สมมติว่ามันเสียงมันขึ้นแบบนี้เนี่ย เราก็มาตั้งเนี่ยคำว่า process มาคำ volume เนี่ย volume แล้วก็มาติ๊กตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวมันลดเสียงลงนะครับแล้วเรา play ดูนะครับเนี่ย ผมจะให้เขาอยู่ประมาณ12นี่นะฮะผมไม่ให้เขาเกินมาก12นี่พอดีเลยผมว่านะฮะ เวลาเราไปเล่นคาราโอเกะนี่ เราค่อยไปเพิ่มลูกเพิ่มแม่ตรงนั้นนะครับมันจะโอเคกว่ามันจะเหมาะเจาะกว่านะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นี่ stop แล้วกดโอเคไปเลยครับนี่ไฟล์เขาจะมาแบบนี้ครับ ถ้าหางเสียงสมมติหางเสียงเขายาวไปนะครับโอ้อาจารย์เสียงยาวไปตัดนะครับตัดเลยนะครับลากมานี่ นะครับลากมาแบบนี้นะครับ ลากมาแบบนี้แล้วไม่ใช่ว่าท่านลากมาอยู่กึ่งกลางแบบนี้ไม่เอานะครับไม่เอาผมไม่อนุญาตนะครับให้ท่านลากมาตรงจุดตรง mark นี่ครับ จุดตรง mark นี่ฮะ mark ตรงไหนก็ได้ครับอย่าให้มันเข้ามาชิดเกินนะชิดเกินก็ไม่ไหวนะครับเสียงหางเสียงไม่มีนะครับหายนะครับ เข้ามา mark แบบนี้แล้วตัดไปครับตัดไปนี่นะ เวลาเขาตีแป๊กเนี่ยให้ หางเสียงเขาหลุบหายไปประมาณสักหน่อยหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าเราตัดจนชิดเลยมันก็ไม่ smooth นะฮะไม่ smooth นี่คือเทคนิคนะฮะที่ผมจะแนะนำให้นะครับลองคลิกดูสิ นั่นแน่เห็นไหมฮะเป๊ะเลย นะครับ แล้วก็การทำ ปรับเสียงแบบนี้แล้วก็เสียงน้อยนะครับผมได้ ทำคลิปไว้ตั้งแต่คลิปก่อนแล้วครับยังไงก็ เข้าไปย้อนหลังดูนะครับเข้าไปค้นดูนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ มาแนะนำให้พี่น้อง แล้วก็ FC ทุกท่านนะครับได้ดูนะครับวิธีการติดตั้งโปรแกรม SoundFrog นะครับในเป็น SoundFrog แหละ Pro 10นะครับรุ่น Pro นะครับ Pro 10 ตัวนี้ใช้งานดีมากนะครับในการตัดไฟล์เวฟอะไรต่างๆนะครับ เวลาเราทำ sound font เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกีตาร์เครื่องสีเครื่องเป่านะครับเครื่องเคาะอะไรพวกนี้นะครับ เรามาตัดแบบนี้เนี่ย ตัดได้หมดครับไม่ต้องกลัวนะครับ แล้วเป๊ะด้วยนะครับ แล้วเวลาเซฟยังไงอ้าวมา เดี๋ยวผมสอนเซฟนะครับ คลิกตรงไฟล์นะครับ คลิกตรงไฟล์แล้วมาคำว่า save as อย่าเซฟแบบนี้นะครับอย่าเซฟ บางครั้งเราจะเอาไฟล์ต้นฉบับเราไปแก้ไขนะครับ อย่าเซฟนะอย่าเซฟ save as นะครับ save as เนี่ยผมไว้เดสก์ท็อปเหมือนเดิมนะครับ ไว้หน้าเดสก์ท็อปนี่แหละ แล้ว ตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้เขาตั้งไว้ให้แล้วไม่ต้องไปสนใจนะครับ ให้มาตั้งตรงนี้ หรือว่าท่านจะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับ ก็ นั่นก็ไม่ว่ากันนะครับ ตรงนี้เนี่ย บางครั้งอาจจะเป็นแบบ default แบบ template เนี่ย ผมแนะนำให้เป็นแบบนี้นะฮะ 44,000 นะครับ 44,116 บิตและ mono แบบนี้นะครับ ท่านอย่ามาคลิกคำว่า 32 บิต 24 บิต แบบสเตอร์แบบนี้ได้ไหมจารย์ผมจะเอาแบบสเตอร์แบบนี้เนี่ย ก็ได้ครับก็ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าจะเอาสเตอร์นะครับ ผมแนะนำให้ข้างบนนี้นะครับ ข้างบนนี้ผมไม่แนะนำให้ข้างล่างนะฮะผมไม่แนะนำให้ เพราะว่าอะไรเวลาไปเล่นกับ sound font เนี่ย มันไม่ได้ลึกถึงขนาดนั้นนะฮะมันไม่ลึกถึงขนาดนั้น ผมแนะนำให้ข้างบนนี้ฮะ 44,000 นี่ก็เหลือเฟือแล้วฮะ ถ้าท่านอยากเป็น mono ท่านก็เอาข้างบนนะครับ แบบนี้นะครับเป็น mono ถ้าสมมติว่าเสียง กีตาร์เสียงซอเสียงขลุ่ยเสียงอะไรพวกนี้นะครับ เสียงไวโอลินอะไรพวกนี้เนี่ยอยากให้มันเป็นสเตอร์นะครับ ท่านก็มาคลิกตรงนี้แล้วก็มาเป็น16 บิตสเตอริโอตรงนี้นะครับ แล้วก็เซฟไป นะครับแล้วเซฟไป ทีนี้ ผมจะทำเป็น mono ก่อนนะครับ mono ผมคลิก mono แบบนี้แล้วผมเซฟไว้ตรงหน้าเดสก์ท็อปนี้นะฮะเซฟไว้ ปั๊บ ทีนี้ เราลองไปคลิกดูสินะครับ ลองฟังดูสิ นั่นแน่มาแล้วนะฮะมาแล้ว เห็นไหมฮะเสียง เขาไม่แตกนะครับ เวลาเสียงเราปรับเสียงเอาตามผมนี่แหละ ปรับตามผมนี่เสียงจะไม่แตกนะฮะนี่เป็นแบบนี้นะครับ แล้ว พี่น้องหรือ FC ทุกท่านก็จะสงสัยนะครับอ้าวอาจารย์แล้วไฟล์ตัวนี้ไฟล์อะไรไฟล์ตัวนี้เป็นไฟล์ที่เขาแนบมาเฉยนะครับ แนบมาพร้อมกับที่เราแปลงไฟล์มาเมื่อกี้นะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับลบทิ้งไปเลยครับลากใส่ถังขยะไปเลยไม่เป็นไรนะครับเหลือแต่โดดๆแบบนี้นะครับ เราก็สามารถนำ ไฟล์เวฟตัวนี้นะครับ สมบูรณ์แบบนะครับนำไปทำ sound font ได้เลย นะครับ โดยไม่ต้องหวั่นว่าเสียงจะแตกหรือเสียงจะพร่าอะไรนะครับ เป๊ะเลยนะครับ ก็วันนี้ ก็มา แนะนำนะครับในการ ติดตั้งนะครับ โปรแกรม SoundForge ตัวนี้นะครับ โปรแกรมเป็นโปรแกรมตัด เสียงเวฟนะครับ แต่งเสียงเวฟอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่น้องที่ เข้ามาชมใหม่นะครับ อย่าลืม กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะฮะเวลาผม แจกปลั๊กอินหรือแจกอะไรต่างๆไปแนะนำความรู้หรือชุดกลองอะไรต่างๆไปนะครับ ไม่ว่าชุดกลองชุดกีตาร์นะครับ ชุดเครื่องดนตรีของ การเล่นซาวฟอนอะไรพวกนี้นะครับ ท่านจะไม่ได้พลาดครับ แล้วก็ ท้ายสุดนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแชร์ไปเยอะๆนะครับ แชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อ จะได้เป็นกำลังใจนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้ทำ สิ่งดีๆนะครับมอบให้พี่น้องและก็ FC ทุกท่านนะครับได้นำไปใช้กันอย่างเต็มอิ่มนะครับ วันนี้ ผม ขวัญชัยซาวด์นะครับ ต้อง ขอลาพี่น้องแล้วก็ FC ไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ